The Richest Man in Babylon บทที่2 บุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน กาลครั้งหนึ่งในนครบาบิโลนอันเก่าแก่ มีเศรษฐีผู้ร่ำรวยมหาศาลคนหนึ่งนามว่าอาคัต ความมั่งคั่งของเขาเลื่องลือไปไกล ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็เช่นกัน เขาเป็นคนใจบุญสุนทานใจกว้างกับครอบครัวและใช้จ่ายเพื่อตัวเองเต็มที่ แต่ถึงกระนั้น ความมั่งคั่งของเขาก็ยังเพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็วทุกปีมากกว่าที่เขาใช้จ่ายไป มีสหายในวัยเด็กหลายคนถามเขาว่า อาคัตท่านโชคดีกว่าพวกเรา ท่านกลายเป็นบุรุษผู้มั่งคั่งที่สุดในบาบิโลน ในขณะที่พวกเรายังต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด ท่านสามารถสวมใส่อาภรณ์ที่ดีที่สุด อิ่มเอมกับอาหารที่หายากที่สุด ในขณะที่เราพอใจแล้วถ้าเราสามารถหาเสื้อผ้าให้ครอบครัวสวมใส่ และเลี้ยงดูพวกเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่กาลก่อนเราเคยทัดเทียมกัน เราศึกษาวิชาความรู้จากอาจารย์คนเดียวกัน เราเล่นอะไรเหมือนเหมือนกัน ท่านไม่เคยเหนือกว่าพวกเรา ไม่ว่าจะเรื่องเล่นเรื่องเรียน และนับจากนั้นมาท่านก็มิได้เป็นพลเมืองที่ทรงเกียรติมากไปกว่าพวกเราเลย เท่าที่เราเห็นท่านมิได้ทำงานหนักกว่า หรือซื่อสัตย์มากไปกว่าเรา แต่เหตุใดโชคชะตาที่เอาแน่เอานอนไม่ได้จึงเลือกให้ท่านได้มีสิทธิ์มีความสุขกับสิ่งดีๆ ทั้งหมดของชีวิตเพียงคนเดียว มองข้ามพวกเราที่สมควรจะได้รับเท่าเทียมกัน อาคัตแย้งพวกเขาว่า หากพวกท่านยังไม่มีอะไรในชีวิตมากไปกว่าสมัยที่พวกเรายังเป็นเด็ก นั่นย่อมเป็นเพราะพวกท่านล้มเหลวในการเรียนรู้กฎแห่งการสร้างความมั่งคั่ง หรือไม่ก็เป็นเพราะพวกท่านไม่ได้สังเกตเห็นมัน โชคชะตาที่เอาแน่เอานอนไม่ได้คือเทพธิดาแห่งความชั่วร้าย ที่ไม่เคยนำความดีมาสู่ใครถาวร ตรงกันข้ามนางกลับนำความพินาศมาสู่มนุษย์เกือบทุกคนที่นางโปรยทองคำให้ โดยที่พวกเขาไม่ได้หามาเอง นางทำให้พวกมือเติบเหล่านั้นผลาญสิ่งที่พวกเขาได้มาให้หมดไปในเวลาอันรวดเร็ว แล้วทอดทิ้งให้พวกเขาอยู่กับความทะยานอยากและความปรารถนาที่ตนเองไม่อาจตอบสนอง แต่กับคนที่นางโปรด พวกเขาจะกลายเป็นคนตระหนี่และเก็บออมเงินไว้ไม่กล้าใช้จ่าย เพราะรู้ดีว่าไม่อาจหามาทดแทนได้ พวกเขาหวาดกลัวยิ่งนักว่าจะถูกโจรกรรม จึงใช้ชีวิตอย่างว่างเปล่าจมทุกข์ อาจมีคนอื่นที่สามารถทำให้ทองคำซึ่งมิได้หามาเองนั้นเพิ่มพูนมากขึ้น เป็นพลเมืองที่มีความสุขและพึงพอใจต่อไป แต่คนเหล่านั้นมีเพียงน้อยนิดซึ่งข้าไม่รู้จักพวกเขา เพียงแค่เคยได้ยินมาเท่านั้น พวกท่านลองคิดถึงคนที่ได้รับมรดกมหาศาลอย่างกะทันหัน แล้วดูสิว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่ บรรดาสหายของเขายอมรับว่า คนที่ได้รับมรดกจำนวนมากอย่างกะทันหันที่พวกเขารู้จัก เป็นจริงตามที่อาคัตพูด พวกเขาขอให้อาคัตอธิบายให้ฟังว่า เขากลายเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติมากมายได้อย่างไร อาคัตจึงพูดต่อว่า เมื่อครั้งยังหนุ่ม ข้าเหลียวมองรอบกายและเห็นสิ่งดีๆทั้งหมดที่จะนำความสุขและความพึงพอใจมาให้ แล้วข้าก็ตระหนักได้ว่าความมั่งคั่งเป็นตัวเพิ่มพูนอำนาจของสิ่งเหล่านี้ ความมั่งคั่งคืออำนาจ ความมั่งคั่งทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเป็นไปได้ เราอาจตกแต่งบ้านด้วยเครื่องประดับที่แพงที่สุด เราอาจล่องเรือไปยังท้องทะเลไกลโพ้น เราอาจได้ลิ้มลองอาหารอันโอชะจากแดนไกล เราอาจซื้อเครื่องประดับของช่างทองและช่างขัดศิลา เราอาจสร้างวิหารโอฬารแด่พระเจ้า เราอาจทำสิ่งเหล่านี้และสิ่งอื่นอีกมากมาย ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกสุขใจ ทำให้จิตวิญญาณของเราอิ่มเอม เมื่อข้าตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ ข้าก็ประกาศกับตัวเองว่าข้าจะเรียกร้องสิทธิ์ของข้าในสิ่งดีๆของชีวิตเหล่านี้ ข้าจะไม่ยอมเป็นคนที่ยืนดูผู้อื่นมีความสุขอยู่ห่างๆด้วยความริษยา ข้าจะไม่ยอมพอใจกับการห่อหุ้มตัวเองด้วยอาภรณ์ราคาถูกที่ยังดูน่านับถือ ข้าจะไม่ยอมพึงพอใจกับทรัพย์สมบัติของคนยากจน ตรงกันข้ามข้าจะทำให้ตัวเองเป็นอาคันตุกะของงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ดังที่พวกท่านรู้อยู่แล้วว่า ข้าเป็นบุตรชายของพ่อค้าผู้ต่ำต้อยในครอบครัวใหญ่ที่ไม่มีหวังในมรดก และดังที่พวกท่านกล่าวมาแล้วอย่างตรงไปตรงมา ข้าไม่ได้มีอำนาจหรือสติปัญญาเหนือผู้อื่น ข้าจึงตัดสินใจว่าถ้าข้าอยากสำเร็จลุล่วงในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา เวลาและการศึกษาคือสิ่งจำเป็น ในเรื่องของเวลา มนุษย์ทุกคนล้วนมีมากมาย พวกท่านแต่ละคนได้ปล่อยให้เวลาที่มากพอจะทำให้ท่านมั่งคั่งผ่านเลยไปอย่างไร้ประโยชน์ แต่พวกท่านก็ต้องยอมรับว่าพวกท่านไม่มีอะไรจะอวดนอกจากครอบครัวดีๆที่ท่านภาคภูมิใจ ในเรื่องของการศึกษา อาจารย์ผู้ชาญฉลาดของเรามิได้สอนไว้หรอกหรือว่าการศึกษามีสองประเภท ประเภทแรกเป็นสิ่งที่เราศึกษาแล้วรู้เลย อีกประเภทเป็นการฝึกสอนที่ให้เรารู้วิธีค้นหาสิ่งที่เราไม่รู้ ด้วยเหตุนี้ข้าจึงตัดสินใจว่าจะต้องค้นหาวิธีทำให้ความมั่งคั่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อค้นพบแล้วข้าก็จะทำตามวิธีนั้นให้ดีที่สุด มันไม่เป็นการฉลาดกว่าหรอกหรือที่เราจะหาความสุขให้มากๆ ระหว่างที่เรายังอยู่ภายใต้แสงตะวันอันเจิดจ้า เพราะความโศกเศร้าจะวิ่งมาหาเราเมื่อเราจากไปสู่ความมืดมิดของโลกแห่งวิญญาณ ข้าได้ทำงานเป็นอารักษ์ในหอจดหมายเหตุ ต้องตรากตรำอยู่กับแผ่นจารึกดินเหนียววันละหลายๆชั่วโมงทุกวัน ข้าต้องทำงานหนักสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าเดือนแล้วเดือนเล่า แต่รายได้ก็มีเพียงน้อยนิด อาหาร เสื้อผ้า เครื่องบูชาพระเจ้า และอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ข้าไม่อาจจดจำได้ ได้ดูดเงินที่ข้าหามาได้ไปจนสิ้น แต่ความตั้งใจแน่วแน่ของข้ายังคงอยู่ แล้ววันหนึ่ง อันกามิตนายทุนปล่อยกู้ก็มาที่จวนเจ้าเมือง และสั่งคัดสำเนากฎหมายฉบับที่9 เขาบอกว่าข้าต้องการมันภายใน2 วัน ถ้างานเสร็จทันกำหนดข้าจะให้ทองแดง2 เหรียญแก่เจ้า ข้าทำงานอย่างหนักแต่กฎหมายฉบับนั้นยาวมาก ข้าจึงคัดไม่เสร็จ เมื่ออันกามิตกลับมาเขาโกรธมาก ถ้าข้าเป็นทาสเขาคงถูกโบยไปแล้ว แต่ข้ารู้ดีว่าเจ้าเมืองต้องไม่อนุญาตให้เขาทำร้ายข้าแน่ ข้าจึงไม่กลัว ข้าพูดกับเขาว่า อันกามิตท่านเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง วานบอกข้าทีว่าข้าจะร่ำรวยเหมือนท่านได้อย่างไร แล้วข้าจะจารึกแผ่นดินเหนียวให้ท่านตลอดคืน พอฟ้าสางมันก็จะเสร็จสมบูรณ์พอดี เขายิ้มให้ข้าและตอบว่า เจ้าเป็นคนเจ้าเล่ห์มาก แต่เราจะถือว่ามันเป็นการต่อรองก็แล้วกัน ข้านั่งจารึกตลอดคืนแม้ว่าจะปวดหลัง และกลิ่นจากไส้ตะเกียงทำให้ข้าปวดศีรษะจนมองแทบไม่เห็นแล้วก็ตาม ในที่สุดแผ่นจารึกก็เสร็จสมบูรณ์ เมื่อเขากลับมาตอนอรุณเบิกฟ้า เอาละข้าพูด บอกข้าตามที่ท่านให้สัญญาได้แล้ว เจ้าสามารถทำตามข้อต่อรองในส่วนของเจ้าได้เสร็จเรียบร้อย เขาพูดกับข้าอย่างปราณี ข้าพร้อมจะทำในส่วนของข้าแล้วเช่นกัน ข้าจะบอกในสิ่งที่เจ้าอยากรู้ เพราะข้าเริ่มแก่แล้ว และคนแก่ก็มักหลงหลงลืมลืม เมื่อผู้เยาว์มาขอคำแนะนำจากผู้สูงวัย เขาก็จะได้รับหลักปรัชญาเก่าแก่บ่อยครั้งที่ผู้เยาว์มักคิดว่าผู้สูงวัยรู้แต่หลักปรัชญาของวันเวลาที่ล่วงเลยไปแล้ว เขาจึงไม่ได้รับประโยชน์อะไร แต่จงจำไว้ว่า ดวงตะวันที่ส่องสว่างในวันนี้ก็คือดวงตะวันดวงเดียวกับที่เคยส่องสว่างเมื่อบิดาของเจ้าเกิด และจะยังคงส่องสว่างต่อไปเมื่อหลานคนสุดท้ายของเจ้าจากไปสู่ความมืดมิด ความคิดของผู้เยาว์ เขาพูดต่อ คือแสงเจิดจ้าพุ่งแรงเหมือนดาวตกที่ทำให้ท้องฟ้าสว่างวาบ แต่หลักปรัชญาของผู้สูงวัยเปรียบเสมือนดาวฤกษ์ ซึ่งส่องสว่างไม่แปรเปลี่ยนจนกาลสีอาศัยมันเป็นเครื่องชี้ทางได้ จงจำคำพูดของข้าไว้ให้ดี หาไม่แล้วเจ้าอาจไม่เข้าใจในความจริงที่ข้ากำลังจะบอก และเจ้าก็จะคิดว่าเสียแรงเปล่าที่อุตส่าห์ทำงานมาทั้งคืน แล้วเขาก็มองหน้าข้าด้วยสายตาแหลมคมใต้คิ้วดกหนา พลางพูดเสียงแผ่วเบาทรงอำนาจว่า ข้าพบหนทางสู่ความมั่งคั่งเมื่อข้าตัดสินใจว่าส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่ข้าหามาได้เป็นของข้าที่จะต้องเก็บรักษาไว้ เจ้าก็เช่นกัน แล้วเขาก็มองข้าต่อ ด้วยสายตาที่ทำให้ข้ารู้สึกเหมือนถูกทิ่มแทงแต่ไม่พูดอะไรอีก เท่านี้เองหรือข้าถาม เท่านี้ก็มากพอที่จะทำให้หัวใจของคนเลี้ยงแกะเปลี่ยนเป็นหัวใจของคนปล่อยกู้ เขาตอบ แต่ทั้งหมดที่ข้าหามาได้เป็นของที่ข้าต้องเก็บรักษาไว้มิใช่หรือ ข้าถาม มิใช่เลย เขาตอบ เจ้าไม่ได้จ่ายเงินให้ช่างเสื้อ ช่างตัดรองเท้า และจ่ายสำหรับอาหารที่เจ้ากินเลยหรือ เจ้าใช้ชีวิตอยู่ในนครบาบิโลนได้โดยไม่ใช้จ่ายเลยเช่นนั้นหรือ เงินที่เจ้าหามาได้เมื่อเดือนก่อนมีเหลือให้ดูไหม แล้วปีก่อนล่ะ เจ้าโง่เอ้ย เจ้าจ่ายให้กับทุกคนยกเว้นตัวเจ้าเอง เจ้าคนเซ่อ เจ้าสู้อุตส่าห์ทำงานหนักเพื่อผู้อื่น เปรียบเสมือนทาสที่ทำงานให้เจ้านายเพื่อแลกกับอาหารและเครื่องนุ่งห่ม ถ้าเจ้าเก็บเงินไว้ให้ตัวเองเพียง1 ใน 10ของทั้งหมดที่เจ้าหามาได้ เจ้าจะมีเงินมากแค่ไหนใน10 ปี ความรู้ด้านตัวเลขของข้ายังลงหม้อไม่หมด ข้าจึงตอบว่า มากเท่ากับที่ข้าหาได้ใน1 ปี เจ้าพูดจริงแค่ครึ่งเดียว เขาโต้ ทองคำทุกชิ้นที่เจ้าเก็บไว้คือทาสที่จะทำงานให้เจ้า ทองแดงทุกเหรียญที่หามาได้คือลูกของมันที่จะช่วยหาเงินเพิ่มให้เจ้าด้วย ถ้าเจ้าอยากร่ำรวย สิ่งที่เจ้าเก็บจะต้องหาเงินเพิ่มให้เจ้าได้ ลูกๆของมันก็ต้องหาเงินเพิ่มให้เจ้าด้วยเช่นกัน ทั้งหมดนี้อาจช่วยให้เจ้ามีทรัพย์สมบัติมหาศาลดังที่เจ้าปรารถนา เจ้าคิดว่าข้าจะโกงเจ้าทั้งๆที่เจ้าสู้อุตส่าห์ทำงานหนักมาตลอดคืน เขาพูดต่อ แต่จริงๆแล้วข้ากำลังจ่ายค่าเสียเวลามากเกินจริงตั้งพันเท่า ถ้าเจ้าฉลาดพอที่จะเข้าใจในความจริงที่ข้าบอก ส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่เจ้าหามาได้เป็นของเจ้าที่จะต้องเก็บไว้ มันไม่ควรน้อยกว่า1 ใน 10 ไม่ว่าเจ้าจะหามาได้น้อยนิดเพียงใดก็ตาม หรืออาจมากกว่านี้เท่าที่เจ้าจะมีปัญญาเก็บได้ จงจ่ายให้ตัวเองก่อน อย่าจ่ายให้ช่างเสื้อหรือช่างตัดรองเท้ามากเกินกว่าที่เจ้าจะจ่ายได้จากเงินส่วนที่เหลือ และต้องให้เหลือพอสำหรับค่าอาหาร ค่าทำบุญทำทาน และค่าบูชาเทพเจ้าด้วย ความมั่งคั่งเปรียบเสมือนต้นไม้ที่เติบโตจากเมล็ดเล็กๆ ทองแดงเหรียญแรกที่เจ้าเก็บ คือเมล็ดพันธุ์ที่ต้นไม้แห่งความมั่งคั่งของเจ้าจะงอกงาม เจ้ายิ่งเพาะเมล็ดนั้นเร็วเท่าไหร่ ต้นไม้ก็จะยิ่งงอกงามเร็วเท่านั้น และเจ้ายิ่งฟูมฟักรดน้ำต้นไม้ต้นนั้นด้วยการเก็บออมอย่างสม่ำเสมอมากเท่าใด เจ้าก็จะได้มีความสุขใต้ร่มเงาของมันเร็วขึ้นเท่านั้น พูดจบเขาก็คว้าแผ่นจารึกของเขาแล้วเดินจากไป ข้าครุ่นคิดถึงสิ่งที่เขาพูด มันฟังดูมีเหตุผล ข้าจึงตัดสินใจว่าจะลองดู ทุกครั้งที่ข้าได้รับเงิน ข้าจะเก็บทองแดง1 เหรียญจากทุกๆ10 เหรียญที่หามาได้ แปลกจริงๆที่มันไม่ได้ทำให้ข้าขาดแคลนเงินมากไปกว่าแต่ก่อน ข้าสังเกตเห็นความแตกต่างเล็กน้อยขณะที่ข้าดำเนินชีวิตโดยปราศจากเงินก้อนนั้น เมื่อเงินเก็บสะสมเริ่มเพิ่มพูนมากขึ้น บ่อยครั้งที่ข้าถูกล่อใจให้ใช้จ่ายมันเพื่อข้าวของดีๆที่พ่อค้าขนใส่หลังอูฐและขนลงเรือจากดินแดนฟินิเชียมาขาย แต่ข้าพยายามห้ามใจตัวเองไว้ 12 เดือนหลังจากที่อันกามิชจากไป เขาก็กลับมาอีกครั้ง และพูดกับข้าว่า ลูกเอ๋ย เจ้าใช้จ่ายให้ตัวเองไม่น้อยกว่า1 ใน 10ของทั้งหมดที่เจ้าหามาได้ตลอดปีที่ผ่านมาหรือเปล่า ข้าตอบอย่างภาคภูมิใจว่าใช่ขอรับ ข้าทำเช่นนั้น ดีมาก เขาชมพลางยิ้มให้ข้า เจ้าทำอย่างไรกับเงินจำนวนนั้น ข้าได้มอบให้อัสมู ช่างทำอิฐที่บอกข้าว่าเขาจะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปยังนครไทร์ ซื้ออัญมณีหายากของฟินิเชียกลับมาให้ข้า เมื่อเขากลับมาเราจะขายอัญมณีเหล่านั้นในราคาสูงลิ่วแล้วแบ่งเงินกัน คนเขาทุกคนต้องเรียนรู้ เขาคำราม เหตุใดจึงไว้ใจช่างทำอิฐในเรื่องของอัญมณี เจ้าจะหาช่างทำขนมปังเพื่อซักถามเรื่องดาราศาสตร์หรือไม่ ย่อมไม่แน่นอน เจ้าต้องไปหานักดาราศาสตร์ ถ้าเจ้าคิดเป็นพ่อหนุ่มเอ๋ย เงินออมของเจ้าสูญแล้ว เจ้าได้ถอนรากต้นไม้แห่งความมั่งคั่งของเจ้าออก แต่จงปลูกต้นใหม่ พยายามอีกครั้งและคราวหน้า หากเจ้าอยากได้คำแนะนำเรื่องอัญมณีจงไปหาพ่อค้าอัญมณี ถ้าเจ้าอยากรู้ความจริงเรื่องแกะจงไปหาคนเลี้ยงแกะ คำแนะนำเป็นสิ่งที่ให้เปล่ากันได้ แต่จงเลือกเฉพาะคำแนะนำที่คุ้มค่า คนที่ขอคำแนะนำเรื่องเงินออมจากผู้ที่ขาดประสบการณ์ในเรื่องนี้ จะต้องสูญเสียเงินออมทั้งหมดให้กับคำแนะนำผิดๆ พูดจบเขาก็จากไป และมันก็เป็นดังที่เขาพูดจริงๆ เพราะพ่อค้าฟินิเซียคดโกง ขายเศษแก้วไร้ค่าซึ่งดูเหมือนอัญมณีให้อัตมู แต่ข้าก็เริ่มเก็บออม1 ใน 10อีกครั้งตามคำแนะนำของอันกามิด เพราะเวลานี้มันเริ่มติดเป็นนิสัยแล้วจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป 12 เดือนต่อมาอันกามิดมาที่ห้องจารึกและพูดกับข้าว่า เจ้าคืบหน้าอย่างไรบ้างนับจากที่ข้าเห็นเจ้าครั้งสุดท้าย ข้าใช้จ่ายให้ตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ข้าตอบ และได้มอบเงินออมของข้าให้กับแอกกา ช่างทำโล่เพื่อซื้อทองสำริด ทุกๆ 4 เดือนเขาจ่ายคืนให้ข้า ดีมาก แล้วเจ้าทำอย่างไรกับเงินนั้น ข้าจัดงานเลี้ยงใหญ่ฉลองด้วยน้ำผึ้งและไวน์ชั้นดีกับขนมใส่เครื่องเทศ ข้ายังซื้อเสื้อคลุมยาวสีแดงสดตัวหนึ่งด้วย สักวันหนึ่งข้าจะซื้อลาหนุ่มไว้ขี่สักตัว อันกามิดหัวเราะ เจ้ากินลูกๆของเงินออมไปจนหมดแล้วจะหวังให้มันทำงานให้เจ้าได้อย่างไร มันจะมีลูกหลานออกมาทำงานให้เจ้าอีกเช่นกันได้อย่างไร ก่อนอื่นเจ้าต้องสร้างกองทัพทาสทองคำเป็นอย่างแรก จากนั้นค่อยจัดงานเลี้ยงดังที่ปรารถนาโดยไม่ต้องเสียใจ พูดจบเขาก็จากไป ข้าไม่ได้เจอเขาอีกเลยเป็นเวลา2 ปี เมื่อเขากลับมาอีกครั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่น หนังตาก็ห้อยย้อยเพราะความชรา เขาถามข้าว่า อาคัตเจ้าได้พบกับความมั่งคั่งดังที่เจ้าใฝ่ฝันไว้หรือยัง ข้าตอบว่ายังไม่ได้ทั้งหมดที่ข้าปรารถนาแต่ก็ได้บ้าง มันช่วยทำเงินให้ข้าเพิ่มขึ้น ลูกๆของมันยังทำเงินให้ข้าเพิ่มมากขึ้นไปอีก เจ้ายังเชื่อคำแนะนำของช่างอิฐอยู่หรือไม่ พวกเขาให้คำแนะนำได้ดีในเรื่องของการทำอิฐ ข้าตอบ อาคัตเขาพูดต่อ เจ้าเรียนรู้ได้ดีมาก ทีแรกเจ้าเรียนรู้ที่จะดำรงชีวิตด้วยการใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หามาได้ ต่อมาเจ้าก็เรียนรู้ที่จะขอคำแนะนำจากคนที่สามารถบอกได้จากประสบการณ์ของเขา และสุดท้ายเจ้าได้เรียนรู้ที่จะใช้ทองคำทำงานให้เจ้า เจ้าสอนตัวเองให้รู้จักหาเงิน รู้จักเก็บออมและรู้จักใช้มัน ดังนั้นเจ้าจึงมีความสามารถพอที่จะรับผิดชอบต่อจากข้าได้ ข้าเริ่มชรามากแล้ว บุตรชายทุกคนของข้าดีแต่ใช้เงินแต่ไม่เคยหา ดอกผลของข้ามีมากมายจนข้ากลัวที่จะดูแลมันเอง ถ้าเจ้ายอมเดินทางไปดูแลที่ดินของข้าที่นิปปู ข้าจะให้เจ้าเป็นหุ้นส่วนของข้า และเจ้าจะมีส่วนในทรัพย์สินของข้าด้วย ข้าจึงเดินทางไปนิปปู เพื่อดูแลทรัพย์สินของเขาซึ่งมีมากมาย ด้วยเหตุที่ข้าเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน และได้ปฏิบัติตามกฎ3ข้อแห่งความมั่งคั่ง ข้าจึงทำให้ทรัพย์สินของเขามีมูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาล ทำให้ข้ามั่งคั่งมากด้วย และเมื่อดวงวิญญาณของอันกามิตจากไปสู่โลกแห่งความมืดมิด ข้าก็ได้ส่วนแบ่งในทรัพย์สินของเขาตามที่เขาได้เตรียมการไว้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เมื่ออาคัตเล่าเรื่องราวของเขาจบลง สหายคนหนึ่งของเขาก็พูดขึ้นว่า ท่านโชคดีแท้ที่อันกามิตแต่งตั้งท่านเป็นทายาท ข้าโชคดีตรงที่ข้าปรารถนาจะมั่งคั่ง ก่อนที่ข้าจะพบเขาเป็นครั้งแรกต่างหากเล่า ข้ามิได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความแน่วแน่ในเป้าหมายของข้าด้วยการเก็บออม1 ใน 10 ส่วนของเงินทั้งหมดที่ข้าหามาได้ ตลอดระยะเวลา4 ปีหรอกหรือ ท่านจะบอกว่าชาวประมงที่ศึกษาความเป็นอยู่ของปลาอยู่นานหลายปี จนเขาสามารถเหวี่ยงแหจับพวกมันได้ ไม่ว่าลมจะเปลี่ยนทิศไปทางไหนก็ตาม ว่าเป็นคนโชคดีเช่นนั้นหรือ โอกาสคือเทพธิดายโสที่ไม่ยอมเสียเวลากับคนที่ไม่รู้จักเตรียมพร้อม ท่านยังมีกำลังใจเข้มแข็งที่จะเดินหน้าต่อไป หลังจากที่ท่านสูญเสียเงินออมในปีแรกไปจนหมดสิ้นนับว่าท่านแปลกมากในเรื่องนี้ สหายอีกคนพูด กำลังใจหรือ อาคัตตอบโต้ เหลวไหลสิ้นดี ท่านคิดว่ากำลังใจทำให้คนเรามีเรี่ยวแรงมากพอจะแบกสัมภาระที่อูฐแบกไม่ไหว หรือลากเกวียนที่วัวลากไม่ได้เช่นนั้นหรือ กำลังใจเป็นเพียงจุดประสงค์อันแน่วแน่ในการทำสิ่งที่ท่านกำหนดกับตัวเองให้สำเร็จลุล่วง ถ้าข้ากำหนดงานให้ตัวเองชิ้นหนึ่ง ไม่ว่างานนั้นจะเล็กแค่ไหนข้าจะต้องทำมันจนสำเร็จ มิเช่นนั้นข้าจะมีความมั่นใจในตัวเองที่จะทำงานใหญ่ได้อย่างไร หากข้าบอกตัวเองว่าในระยะเวลา100 วันที่ข้าเดินข้ามสะพานเข้าเมือง ข้าจะเก็บก้อนกรวดจากถนนโยนลงลำธารวันละก้อน ข้าจะทำตามที่พูดจริงๆ ถ้าข้าลืมโยนก้อนกรวดในวันที่7 ข้าจะไม่บอกตัวเองหรอกว่าพรุ่งนี้ข้าจะโยนก้อนกรวดลงไป2ก้อนแทน แต่ข้าจะรีบเดินย้อนกลับไปเก็บก้อนกรวดโยนลงไป หรือแม้กระทั่งในวันที่20 ข้าก็จะไม่บอกตัวเองเป็นอันขาดว่า อาคัตแบบนี้มันไร้ประโยชน์สิ้นดี มีความหมายอะไรที่จะโยนก้อนกรวดวันละก้อนทุกวัน โยนมันทีละกำก็สิ้นเรื่อง ไม่ ข้าจะไม่มีวันพูดหรือทำแบบนั้น ถ้าข้ากำหนดงานชิ้นหนึ่งให้ตัวเอง ข้าจะต้องทำมันจนสำเร็จ ด้วยเหตุนี้ข้าจึงระมัดระวังที่จะไม่เริ่มต้นด้วยงานที่ยากจนไม่อาจปฏิบัติได้ เพราะข้าชอบไปช้าๆสบายๆ แล้วสหายอีกคนก็พูดขึ้นว่า ถ้าสิ่งที่ท่านพูดเป็นความจริง ซึ่งก็ดูเหมือนจริง และฟังดูมีเหตุผล มันดูง่ายเหลือเกินถ้าทุกคนทำตามอย่างนี้ เงินทองก็คงมีไม่มากพอจะให้ทุกคนน่ะสิ เงินทองจะงอกเงยในทุกที่ที่เราทุ่มเทเรี่ยวแรงลงไป อาคัตตอบ ถ้าเศรษฐีสร้างคฤหาสน์ใหม่ให้ตัวเองสักหลัง ทองคำที่เขาจ่ายหายไปหรือเปล่า เปล่าเลย ช่างทำอิฐได้ไปบางส่วน กรรมกรได้ไปบางส่วน และคนออกแบบได้ไปบางส่วน ทุกคนที่ทุ่มเทเรี่ยวแรงให้กับคฤหาสน์หลังนั้นล้วนได้กันเป็นส่วนๆ เมื่อคฤหาสน์นั้นสร้างเสร็จสมบูรณ์ มันมิได้คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรอกหรือ พื้นดินที่รองรับตัวคฤหาสน์ไม่ได้มีค่ามากขึ้นเพราะมันตั้งอยู่บนนั้นหรอกหรือ ที่ดินซึ่งอยู่ติดกันไม่ได้มีค่ามากขึ้นเพราะมันตั้งอยู่ตรงนั้นหรอกหรือ เงินทองงอกเงยเหมือนปาฏิหาริย์ไม่มีใครทำนายขีดจำกัดของมันได้ ชาวฟินิเชียมิได้สร้างเมืองอันยิ่งใหญ่บนดินแดนชายฝั่งทะเลที่แห้งแล้งด้วยเงินทองที่ได้จากเรือพาณิชย์ในท้องทะเลของพวกเขาหรอกหรือ ถ้าเช่นนั้นท่านจะแนะนำให้เราทำอย่างไรจึงจะร่ำรวยกับเขาบ้าง สหายอีกคนถาม หลายปีผ่านไปเราไม่ใช่คนหนุ่มอีกแล้ว แต่เราก็ยังไม่มีอะไรเลย ข้าขอแนะนำให้ท่านยอมรับหลักการอันชาญฉลาดของอัลกามิสและบอกกับตัวเองว่า ส่วนหนึ่งของเงินทั้งหมดที่ข้าหามาได้เป็นของข้าที่จะต้องเก็บรักษาไว้ จงพูดเช่นนี้เป็นสิ่งแรกในตอนเช้าเมื่อท่านตื่นนอน พูดอีกในตอนเที่ยง พูดอีกครั้งในตอนกลางคืน จงพูดทุกๆโมงยามของทุกวัน พูดกับตัวเองกระทั่งคำพูดนี้โดดเด่นราวอักษรไฟบนฟากฟ้า จดจำความคิดนี้ไว้ในใจท่าน ย้ำเตือนอยู่เสมอ แล้วเก็บออมไว้เท่าไหร่ก็ได้ที่ดูว่าฉลาดเหมาะสมแล้ว แต่อย่าให้น้อยกว่า1 ใน 10 ถ้าจำเป็นจงจัดค่าใช้จ่ายอื่นๆของท่านใหม่ เพื่อจะได้ทำตามนี้ได้ แต่ต้องเก็บส่วนนั้นไว้ก่อน เพียงไม่นานท่านจะตระหนักว่าความรู้สึกร่ำรวยคือการได้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติที่เป็นของท่านแต่เพียงผู้เดียว เงินทองยิ่งเพิ่มพูนมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งเป็นแรงกระตุ้นท่านมากขึ้นเท่านั้น ท่านจะตื่นเต้นกับความสุขแบบใหม่ของชีวิต จะมีความพยายามยิ่งขึ้นเพื่อจะหาเงินให้มากขึ้น เพราะยิ่งท่านหามาได้มากขึ้นเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์ที่ท่านจะเก็บออมย่อมมีมากขึ้นเท่านั้นมิใช่หรือ จากนั้นค่อยเรียนรู้ที่จะใช้ทรัพย์สินนั้นทำงานให้ท่าน ทำให้มันเป็นทาสของท่าน ทำให้ลูกหลานของมันทำงานให้ท่าน จงประกันรายได้สำหรับอนาคตของท่านด้วย จงมองดูผู้เฒ่าทั้งหลายแล้วอย่าลืมว่า สักวันหนึ่งท่านจะต้องเป็นหนึ่งในผู้เฒ่าเหล่านั้นเช่นกัน ด้วยเหตุนี้จงลงทุนทรัพย์สินของท่าน ด้วยความระมัดระวังว่ามันจะไม่สูญเปล่า ผลตอบแทนในอัตราที่สูงมากๆ คือสัญญาณลวงตาที่ล่อลวง คนไม่ระมัดระวัง ให้สะดุดกับโขดหินแห่งการสูญเสียและความโศกเศร้า จงจัดเตรียมไว้ให้ครอบครัวของท่านด้วย เมื่อพระเจ้าทรงเรียกตัวท่านไปสู่อาณาจักรของพระองค์ การป้องกันเช่นนี้ทำได้ตลอดด้วยการจ่ายเงินเพียงเล็กน้อยในระยะห่างที่สม่ำเสมอ ด้วยเหตุนี้คนที่รอบคอบจึงไม่ลังเลที่จะเก็บเงินก้อนใหญ่ไว้สำหรับจุดประสงค์อันชาญฉลาดนี้ จงปรึกษากับผู้รู้ แสวงหาคำแนะนำจากคนที่ทำหน้าที่ดูแลเงินทุกๆวัน ให้พวกเขาปกป้องท่านจากความผิดพลาด แบบเดียวกับที่ข้าเคยทำ เมื่อครั้งที่ข้าไว้วางใจมอบเงินของข้าให้อยู่ในดุลยพินิจของอัชมูช่างทำอิฐ เงินตอบแทนจำนวนน้อยที่ปลอดภัยย่อมน่าปรารถนามากกว่าการเสี่ยง จงมีความสุขกับชีวิตขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ อย่าเข้มงวดหรือพยายามเก็บออมมากเกินไป ถ้า1 ใน 10ของเงินทั้งหมดที่ท่านหามาได้เป็นจำนวนที่ท่านเก็บออมได้อย่างสบายๆแล้วล่ะก็ จงพอใจที่จะเก็บออมเพียงแค่นั้น จงดำรงชีวิตตามรายได้ของท่าน แต่อย่าทำตัวเป็นคนตระหนี่และไม่กล้าใช้จ่าย ชีวิตจะดีจะร่ำรวยด้วยสิ่งต่างๆที่ควรค่า รวมทั้งสิ่งต่างๆที่ให้ความสุข บรรดาสหายของเขากล่าวขอบคุณแล้วจากไป บางคนนิ่งเงียบเพราะวาดภาพไม่ออกและไม่เข้าใจ บางคนแดกดันเพราะคิดว่าคนที่ร่ำรวยขนาดนี้ควรแบ่งปันให้สหายเก่าที่โชคไม่ดีเท่าเขาบ้าง ทว่าบางคนมีประกายใหม่ในดวงตา พวกเขาตระหนักได้ว่าแต่ละครั้งที่อันกามิดกลับไปที่ห้องจารึก เป็นเพราะเขากำลังจับตาดูชายคนหนึ่งที่กำลังพยายามหาทางออกจากความมืดมิดไปสู่แสงสว่าง เมื่อชายคนนั้นได้พบแสงสว่าง สถานที่อันเหมาะสมจะรอเขาอยู่แล้ว ไม่มีใครหยิบยื่นสถานที่นั้นให้เขาได้ จนกว่าเขาจะหาทางเข้าใจได้เอง จนกว่าเขาจะพร้อมสำหรับโอกาส คนกลุ่มหลังนี้คือกลุ่มที่หมั่นแวะเวียนไปหาอาคัตบ่อยครั้งในหลายปีถัดมา และอาคัตก็ต้อนรับพวกเขาด้วยความยินดี อาคัตให้คำปรึกษาคนกลุ่มนี้และมอบหลักการที่ชาญฉลาดของเขาให้ด้วย เฉกเช่นผู้มีประสบการณ์กว้างไกลทั้งหลายยินดีทำเสมอ อาคัตยังช่วยพวกเขาในการนำเงินออมของพวกเขามาลงทุน เพื่อให้ได้ผลกำไรงามอย่างปลอดภัย และเพื่อไม่ให้พวกเขาต้องขาดทุนหรือลงทุนโดยไม่ได้ผลตอบแทน จุดหักเหในชีวิตของคนเหล่านี้มาถึงในวันนั้น เมื่อพวกเขาตระหนักถึงความจริงที่อันกามิดบอกอาคัตและที่อาคัตบอกพวกเขา ส่วนหนึ่งของทั้งหมดที่ท่านหามาได้ เป็นของท่านที่จะเก็บรักษามันเอาไว้ จบบทที่2